สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เตรียมของครับเตรียมของเอาขนไก่ออกมา กำลังเตรียมของขึ้นรถครับผม อันนี้ก็เปล่ อันนี้กำลังสิแกะออกขนไก่ครับ ไม้กวาดนี่ก็สิไปเอาเพิ่มนะครับนี่ ตัวนี้ก็ คอนโดตากปลาตากเนื้อนี่ นี่ครับ คอนโดเอาไว้ตากเนื้อตากถ้วยตากปลานี่สารพัดตาก กันแมลงวันเข้า นี่ก็ขนไก่ครับ
อืม
ขนไก่ครับขนไก่
มึงที่ร้านลงสนใจ
พึ่งออกพึ่งออก เอาออกจากปอกเลยมาพึ่ง กำลังจะเอาขนไก่ออกครับจากกระสอบ เอาไว้เอาไว้นาน คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมและผู้ฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโดมบ้านหัวเหล่าด้วยนะครับผม